Morning morning เพื่อนๆ วันนี้ Vivi มาออกกำลังกายที่สวน เปลี่ยนบรรยากาศ มันร้อนวันนี้มันร้อนเช้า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  เลยไปเลย ยึดพื้นยึดพื้นก่อน ยึดพื้น ยึดพื้นยึดพื้นหนึ่งสองสามเช้าเช้า ยึดพื้นยึดพื้นยึดพื้น เปลี่ยนข้างก่อน ออกกำลังกายที่สวน นอนแล้ว นอนคุยกับเป็ดแล้ว ร้อน เช้าเช้าอยู่สวนสดชื่นมากเลยค่ะ ขณะนี้เจ็ดโมงดูสิดอกไม้ เต็มสวนเลยดอกไม้ อยู่สวนนี่ ยกขึ้นค่ะ ออกกำลังกายที่สวน เช้าเช้าดูที่จักรยาน ถีบไปเลยกล้ามเนื้อ ถีบไปถีบจักรยานบนบก นะคะ สำหรับเราวัยเกษียณเราต้องออกกำลังกาย สดชื่น สดชื่นอยู่ที่สวนหน้าบ้าน นั่งออกก็ได้นอนออกก็ได้นะคะ Morning morning Guten Morgen นั่งออกกำลังกายเลยค่ะ เช้าเช้า บรรยากาศสดใส เดี๋ยวสายมาออกไม่ได้เพราะว่ามันร้อนเห็นไหมแดดเห็นด้านหลังไหมเริ่ม ขณะนี้จะ เจ็ดโมงเช้าแดดออกจ้า วันนี้ประมาณสามสิบตายแน่ๆ ตายแน่ๆสามสิบเมืองนอกสามสิบการ์ด ถีบจักรยานให้กระดูกดังป๊อกแป๊ก สำหรับคนนะคะ คนที่ทำงานหนักปวดขา ปวดขาก็ต้องนอนยกขาหน่อย หมุนหมุนหมุ นอน วันนี้ออกกำลังกายที่สวน สดชื่นมากเลยกับกาบออกกำลังกายกับแม่แม่ลูกกับกาบ ที่สวนสดชื่นมาก ถีบจักรยานบนบก ถีบจักรยาน ตีกอล์ฟที่สวนนี่ ดอกไม้ชมดอกไม้ที่สวนสวยมากเลย ไปดูดอกไม้ที่สวนพี่ ดูชมสวน เช้าเช้าอุ้ยบานชื่นกำลังจะบาน บานชื่นบานแล้ว สวยมากแล้วบะดูดาวเรือง ดาวเรือง อันนี้ พันเตี้ยพันเตี้ยดอกเล็กโอ้สวยมากเลย เช้าเช้า Good morning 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 เช้าเช้าสดใสไหมคะ ที่สวนออกกำลังกายที่สวนสวยมาก วิ่งวิ่งวิ่งเดี๋ยวอากาศดีๆบางครั้งก็ออกไปวิ่งถ้าอากาศดีออกกำลังกายที่สวนมันสวย เช้าเช้าสูดอากาศสดชื่น วิวสวยไหมคะ เพื่อนเพื่อนวิวสวยไหม อุ๊ยดอก ดอกไม้วิวีออกดอกแล้วสวยมาก สวยมากแล้ววิวสวยไหม วิวหน้าบ้านสวยงามนะคะ อุ้ยดอกกุหลาบดอกนั้นสวยๆ